สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางเพจบ้านชวนชมบอนไซนะครับ วันนี้บ่าวท๊อปจะพาเพื่อนๆมาชมชวนชมราชินีกิ่งตอนนะครับหรือว่าชวนชมราชินีพันดอกที่ตัดกิ่งมาตอนหรือตัดกิ่งมาชำนะครับอันนี้คือเราเอามาทำทรงบอนไซนะครับเพื่อนๆเมื่อเราเลี้ยงไม้จากกิ่งเล็กๆจนโตขึ้นมาได้รากสวยงามแล้วนะครับเราก็จะมาทำการบวชการตัดกิ่งทดกิ่งเพื่อที่จะสร้างแขนขาให้เขาเพื่อจะทำทรงพุ่มนะฮะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับมีกิ่งหลักนะฮะกิ่งหลักก็คือเลี้ยงกิ่งหลักมาตัดทดนะครับแตก2ออกไปเราเลี้ยงตรงนี้กิ่งหลักเบรกตรงนี้ไว้เราตัดตรงนี้เลี้ยงตรงนี้เป็นกิ่งรองเลี้ยงตรงนี้กิ่งหลักมาตัดตรงนี้แตก2แตก3อะไรเงี้ยนะฮะก็จะเลี้ยงสลับกันไปจนได้ทรงพุ่มแบบนี้นะครับแล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งที่จะเป็นขั้นตอนสำคัญก็คือขั้นตอนการเข้าลวดนะฮะการเข้าลวดการแต่งทรงนะครับไม้เราต้องแต่งทรงพุ่มอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแตกรายละเอียดมาเรื่อยๆนะฮะเราต้องค่อยเคลียร์ค่อยล้อออกนะครับเดี๋ยวหมุนโชว์รอบๆนะครับตัวนี้บ่าวท๊อปเข้าพุ่มเข้าลวดไปเมื่อคืนนะครับเพื่อนๆใครที่ติดตามกันทางเพจบ้านชวนชมบอนไซก็จะได้ดูไลฟ์สดกันไปในทุกๆวันนะครับที่เราตัดแต่งไม้เข้าลงเข้าลวดนะฮะ ทรงพุ่มก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบรากนะครับบ่าวท๊อปตัดทดไว้นะครับระบบรากดีมากนะครับสำหรับต้นนี้นะฮะถือว่า องค์ประกอบมาเต็มนะครับอ้วนเตี้ยนะฮะ ซูโม่อ้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอพุ่มรอใบมาก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ทีนี้วิธีการสร้างไม้นะครับเพื่อนๆอยากรู้ว่าสร้างไม้ยังไงสร้างกิ่งยังไงนะครับสเต็ปง่ายๆที่บ่าวท๊อปจับบ่าวท๊อปทำอยู่นะครับก็คือมีกิ่งซ้ายมีกิ่งขวามีกิ่งหลังมีกิ่งหน้า แล้วก็ ทำพุ่มตรงยอดนะครับสลับซ้ายขวากันไปหน้าหลังบ้างซ้ายขวาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่ว่าจะเป็นทรงต้นเราก็ต้องมีกิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหลังกิ่งหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็นชายไปซ้ายเราก็ต้องมีกิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหลังกิ่งหน้ามันก็จะทำให้ไม้มีพุ่มนะครับเป็นพุ่มนะครับเอ็นซ้ายเอ็นชายมาทางขวา กิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหลังกิ่งหน้าเราต้องใช้สเต็ปนี้เข้าไปจับนะครับไม้จะมาทรงไหนเอี้ยวม้วนมาแบบไหนเราก็เอาซ้ายขวาหน้าหลังไปจับนะครับก็จะทำให้ไม้เป็นพุ่มได้นะครับ ส่วนรายละเอียดการสร้างกิ่งนะครับก็จะมีอย่างที่เคยบอกนะครับกิ่งหลักกิ่งรองนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะเพื่อนๆก็ลองศึกษาลองทำดูนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมคุยใน inbox ทางช่องทางเพจบ้านชวนชมบอนไซได้นะครับ ใคร อยากมีปัญหาเรื่องชวนชมก็สามารถปรึกษาได้นะครับ ตัวไหนที่บ่าวท๊อปสามารถแนะนำได้ก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับ EP นี้มีประมาณนี้นะครับ เป็นการรีวิวไม้ บอนไซต้นนี้นะฮะชวนชมบอนไซต้นนี้ แล้วก็มาอัปเดตความสวยงามให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มาเติมไฟให้กับคนรักชวนชมบอนไซนะฮะมาทำไม้ไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวท๊อปเกษตร DIY ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเพจบ้านชวนชมบอนไซด้วยนะครับ สำหรับ EP ต่อไปเดี๋ยวเรามา หากิจกรรมทำร่วมกันนะครับสำหรับ EP นี้ มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับ